ปัญญาขณะนี้ถึงระดับขั้นที่จะรู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นเท่านั้นหรือยัง แค่นี้ค่ะยังไม่ต้องไปไกลถึงการเกิดดับ แค่ที่จะเริ่มเข้าใจถูกในสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นเท่านั้นเอง ขณะได้ยินสิ่งนี้ก็ไม่ได้ปรากฏให้เห็นแล้วขณะฝันสิ่งนี้ก็ไม่ได้ปรากฏให้เห็นแล้วขณะรับประทานอาหารรสปรากฏสิ่งนี้ก็ไม่ได้ปรากฏให้เห็นแล้วเพราะฉะนั้นปรากฏเมื่อ
อาจารย์
จิตเห็นเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่มีจริงๆนี่แหละจึงสามารถจะปรากฏว่าสิ่งนี้มีจริงชั่วขณะที่เกิดและก็ดับไป นี่ต้องปัญญาแต่ส่วนใหญ่นะคะจะไม่อบรมปัญญา ละเว้นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะคือปัญญาจะทำหวังเห็นเมื่อไหร่จะรู้โดยที่แม้แต่เพียงขณะนี้ได้ยินได้ฟังว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ วันนี้เข้าใจอย่างนี้กี่ครั้งหรือว่ายังไม่ได้เคยเลยนอกจากขณะที่กำลังฟัง เห็นตั้งแต่เช้ามาเนี่ยมีปัญญาที่รู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้เท่านั้นบ้างหรือเปล่า ยังไม่มีใช่ไหมคะจึงต้องฟังไงคะฟังจนกว่า ไม่ลืม บังคับได้ไหม จะลืมหรือไม่ลืม
บังคับไม่
แต่มีปัจจัยที่สามารถที่จะเกิดนึกได้เป็นคำพูดก็ได้หรือว่าไม่ใช่เพียงแต่เป็นคำที่คิดเพราะจำก็ยังเริ่มที่จะเข้าใจ สิ่งที่มีจริงๆหมายความว่านะคะสติที่ใช้คำว่าระลึกคือกำลังรู้เฉพาะตรงลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏจริงๆไม่ใช่เราไปทำอะไรเลย แต่มีปัจจัยที่ ขณะนั้นนะคะกำลังรู้เฉพาะลักษณะของสิ่งที่มีในขณะนี้แต่ละลักษณะ ถ้าใช้คำก็คือสติถ้าอธิบายก็คือว่าขณะนั้นไม่ลืมถ้าพูดต่อไปอีกก็คือระลึกแต่ระลึกไม่ใช่หมายความว่าอย่างอื่นนะคะระลึกทันทีคือรู้ตรงลักษณะที่กำลังปรากฏเฉพาะลักษณะนั้นทีละอย่างทีละอย่าง จนกว่าความเข้าใจลักษณะสภาพธรรมะจะเริ่มมากขึ้นแต่ละอย่าง จนไม่มีเราค่ะมีแต่ลักษณะของสภาพธรรมะเท่านั้นที่เกิดดับ
อันนี้
ดวงตาเห็นธรรมเห็นอย่างอื่นหรือเปล่าคะ เห็นธรรมะเห็นอย่างอื่นหรือเปล่าหรือว่าเห็นความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏขณะนี้